หาทำใครแดก สวัสดีค่ะ Come back แล้วจ้า มาพร้อมกับเมนูขนมจีนปลากระป๋องนะคะ วัตถุดิบสำหรับการทำวันนี้ก็จะมีตะไคร้กระชายหอมหัวแดงใบมะกรูดข่ากระเทียมแล้วก็ ใจจ้า <laughs> รู้สึกว่าแบบเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบฉันไม่มีสติมากเลยนะไม่มีสติยังไงเดี๋ยวต้องดูให้จบคลิปนะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบของหมดนะจ๊ะไปต้มให้มันสุกเลย พอสุกแล้วเราพักให้เย็นเนาะพอพักให้เย็นเสร็จเราก็จะมาโขลกจ้า ขั้นตอนนี้บอกว่าใช้แรงงานหนักมาก กล้ามขึ้นเป็นมัดๆเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะใส่นางเอกของเรานั่นก็คือปลากระป๋องของเราลงไปเลยค่ะ จะบอกว่าสูตรนี้ก็คือผีไม่ได้บอกไม่ต้องมาเสือกค่ะกูทำของกูเองเนาะไม่ต้องมาเออมาเคลมว่าสูตรผีบอกกูทำเองค่ะ <laughs> ปากแจ๋วไปอีก sorry นะคะหยอกหยอกหลักหลอก <laughs> หลังจากนั้นเราก็เอาลงหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลย หลังจากน้ำร้อนได้ที่แล้วน้องๆเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะกะทิก็ ใส่ตามใจเลยค่ะอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เนาะพอกะทิเริ่มร้อนเริ่มแตกมันแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มแรกเราก็ปรุงด้วยน้ำตาลจ้าต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลามายัง <laughs> โอ้ย จะบอกว่าชิบหายมากขั้นตอนนี้คือฉันจะใส่น้ำปลาแต่มือไปหยิบเอาซอสหอยแล้วก็เทจวกลงอ่ะอีดอก <laughs> ผีเริ่มทำโทษกูแล้วอีดอกผีผลักเลยชิบหายคือพอมาถึงขั้นตอนนี้คือฉันเครียดมากเลยว่าฉันนั่งทำทั้งวันนะแกเตรียมคงเตรียมของไปตลาดมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะมาพังอ่ะ แล้วฉันก็ลองชิมดูใช่ไหมมันรสชาติแบบไม่ได้เลยเอาไงดีจะทิ้งหรือจะไปต่อสุดท้ายฉันก็ชิมอีกรอบนึงแล้วฉันก็ตัดสินใจว่าไม่ได้เดี๋ยวมันเสียศักดิ์ศรี ฉันต้องไปต่อฉันก็เทน้ำตาลทรายลงไปต่อเลยจ้าน้ำตาลมะพร้าวคงเอาไม่อยู่ละตอนนี้ <laughs> แล้วก็ใส่เกลือเม็ดลงไปอีดอกเอ้ยสู้ชีวิตมากเมนูนี้เป็นคนที่ไม่มีสติอะ <laughs> อีดอกตอนนี้ก็คือกลิ่นซอสหอยก็คือแรงมากอะลองชิมดูอีกรอบสิได้ไหม อ่ะฉันว่าไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ฉันก็เลยต้องใส่นี่จ้าน้ำปลาลงไปอีกรอบนึง หลังจากนั้นไม่ชิมละ ใส่ลูกชิ้นปลาไปเลยก็แล้วกัน <laughs> อุ้ยดอกมาลุ้นกันนะคะว่าจะอร่อยไหมเพราะไม่ชิมแล้วแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะพอลูกชิ้นมันสุกเยอะแล้วเราก็ใส่ หัวหอมลงไปเนาะแล้วก็คนไปเรื่อยๆมาถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วทุกคน นี่จ้า มินิมอลอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนจานค่ะเพราะจานเล็กจะบอกว่าแกหลังจากกินแล้วก็คือมันอร่อยมากมันรอดแกสูตรน้ำยากะทิใส่ ซอสหอย